เจ็ดแปดปีมานี้ นะภายใต้การบริหารของประยุทธ์ประยุทธ์เป็นนายกสองสมัยอ่ะ นะคะมีปีไหนบ้างที่ไม่กู้เงิน แล้วมันล่มสลายมันล่มจมไปไหนมันก็ยังอยู่ แล้วทำไมพอรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง รัฐบาลพลเรือนเนี่ย นะคะพอเขาจะทำอะไรขึ้นมาก็คือมันกล้าแซะกล้าแขวะไง สมัยก่อนไม่กล้าไง ถ้าขืนปากแจ๋วเดี๋ยวเขาจะเชิญไปปรับทัศนคติไง นะคะนี่เล่นกันอีกแล้วดิฉันบอกว่าคุ้นคุ้นมากเพราะเมื่อก่อนพวกคุณก็เคยทำแบบนี้ นะคะในตอนที่มีการล่ารายชื่อไล่ทักษิณเนี่ยโดยกลุ่มพันธมิตรเนี่ย ก็ นะคะ แล้ววันนี้นะคะทั้งหมดเนี่ย มีคนที่ ออกมาเนี่ยนะคะในการที่จะให้ความคิดเห็นนะคะ ก็คือ แถลงการอันนี้สุทธิชัยหยุ่นเนี่ยเอามาเล่นเองเลยค่ะ สุทธิชัยหยุ่นเอามาเล่นบอกว่างานนี้จริงจังครับ คือถ้าเป็นการไล่ทักษิณเนี่ยกูเชื่อค่ะว่าจริงจังจริงจังมาก นะคะดร.วิระไทยสันติประภพดร.ธาริสานะคะ แถลงการของเก้าสิบเก้านักวิชาการและคณาจารย์เศรษฐศาสตร์ค่ะ คือคนพวกนี้เป็นอาจารย์เป็นคณาจารย์เนี่ยถามว่าเคยลงมือลงมาทำเรื่องเศรษฐกิจด้วยตัวเองไหม นะคะเคยมาบริหารเศรษฐกิจด้วยตัวเองไหมเอาระดับชาตินะไม่ได้เอาแค่ธุรกิจของตัวเองนะ นะคะ แถลงเก้าสิบเก้านักวิชาการและคณาจารย์เศรษฐศาสตร์นักวิชาการ ที่มีรายชื่อนะคะทั้งหมดเนี่ยเขาก็มีความเห็นพ้องต้องกันว่า จะเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยยกเลิกนโยบายแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเพราะเป็นนโยบายที่ นะคะได้ไม่คุ้มเสียด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้เขาก็มีการพูดกัน แต่ประเด็นที่จะพูดถึงนี่ก็คือ พวกคุณเนี่ยเก้าสิบเก้าคนเนี่ยมาห่วงประเทศอะไรตอนนี้ ผ่านมา เจ็ดแปด ปีรัฐบาลประยุทธ์ไม่แจกเหรอ แจกเป็นเงินสดด้วยแจกแล้วแจกอีกแจกซับแจกซ้อนแจกซ่อนเงื่อนและประชาชนก็ไม่ได้ ลืมตาอ้าปากได้เหมือนเดิม และประชาชนก็ต้องมาช่วยใช้หนี้เช่นเคย นะคะแล้วก็กู้แล้วกู้อีก นะคะกู้แล้วกู้อีกแล้วยังจะอยากกู้ต่อ ไม่มีใครด่าเลยนะคะ ไม่มีใครวิพากษ์วิจารณ์เลย นะคะทั้งเก้าสิบเก้าคนเนี่ยตอนเป็นรัฐบาลประยุทธ์แล้วทุกครั้งที่เขากู้เงินเนี่ย มันก็ต้องอ่า มันก็รู้กันหมดอะแล้วไปอยู่ที่ไหนทำไมไม่วิพากษ์วิจารณ์ทำไมไม่กลัว ถ้ารัฐบาลที่เขามาที่เขามีคนที่ทำเศรษฐกิจเนี่ยนะ บริหารเศรษฐกิจหรือบริหาร องค์กรของเขาจนกระทั่งอยู่ในอันดับต้นๆของประเทศเนี่ยถามว่านักวิชาการเหล่านี้มีสักกี่คนคะที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการบริหาร คือคุณมีความรู้คุณสอนคนใช่แต่คุณไม่ได้ลงมือทำ วันนี้เรามีนายกรัฐมนตรีที่เขาทำธุรกิจของเขาเองประสบความสำเร็จ นะคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยวันนี้ไม่สนใจคือเล่นเป็นอยู่เป็นแหละเพราะว่าเดินหน้าทำงานวันนี้ก็ลงพื้นที่พื้นที่พบกับพี่น้องประชาชนไปดูแลเรื่องน้ำท่วมในขณะที่ในส่วนกลางไอ้คนพวกนี้นะคะอยู่ห้องแอร์ นั่งทำงานนะคะแล้วก็อยู่ในโลกโซเชียล แล้วก็มาคัดค้านนู่นนี่ ดิฉันบอกว่าวันนี้นะคะถ้าการคัดค้าน นะคะของบรรดา เก้าสิบเก้า นักวิชาการพวกนี้นะคะถ้าทำสำเร็จเท่ากับคุณดับฝันประชาชนไปกี่ล้านคนอะ คนอยากได้นะมันเยอะ แล้วเราไม่มีทางที่จะได้จากคนอื่น แล้วหนึ่งหมื่นบาทมันไม่น้อยนะคะ ก็สามารถที่จะไปลงทุนไปต่อยอดไปทำอะไรต่ออะไรได้เยอะแยะมากมาย คือพวกคุณต้องมีจิตใจเป็นยังไงถึงค้าอยู่อย่างนี้ จะกลัวอะไรคะ เจ็ดแปดปีมานี้ นะภายใต้การบริหารของประยุทธ์ประยุทธ์เป็นนายกสองสมัยอะนะคะมีปีไหนบ้างที่ไม่กู้เงิน แล้วมันล่มสลายมันล่มจมไปไหนมันก็ยังอยู่ แล้วทำไมพอรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง รัฐบาลพลเรือนเนี่ย นะคะพอเขาจะทำอะไรขึ้นมาก็คือมันกล้าแซะกล้าแขวะไง สมัยก่อนไม่กล้าไง ถ้าขืนปากแจ๋วเดี๋ยวเขาจะเชิญไปปรับทัศนคติไง นะคะนี่เล่นกันอีกแล้วดิฉันบอกว่าคุ้นคุ้นมากเพราะเมื่อก่อนพวกคุณก็เคยทำแบบนี้ นะคะในตอนที่มีการล่ารายชื่อไล่ทักษิณเนี่ยโดยกลุ่มพันธมิตรเนี่ย ก็มีหลายๆคนในพรรคก้าวไกลเนี่ยนะคะก็ไปลงชื่อกับเขาด้วยรวมทั้งศิโรตม์ด้วย มาจนถึงตอนช่วงของยิ่งลักษณ์นะคะปีห้าเจ็ดเนี่ยตอนนั้นหลังจากที่มีการบอกว่าจะออกพรบ นิรโทษกรรมเนี่ยนะคะก็ปลุกกระแสกันขึ้นมาใหม่ เสร็จแล้วก็ลงชื่อไล่ยิ่งลักษณ์ด้วย ในที่สุดเนี่ยเขาก็ถอนร่างนี้ออกก็คือถอนออกมาก็คือไม่พิจารณาไม่ทำแล้ว ที่สุดก็คงจะจบถูกไหมคะแต่ไม่ ชุมนุมต่อค่ะจะไล่ไล่ยิ่งลักษณ์ให้ได้แล้วก็ทำสำเร็จ นะคะ ที่ฉันบอกว่าการการใช้เงินเนี่ยของรัฐบาลเนี่ย นะคะ รัฐบาลใช้เงินให้กับประชาชนผิดตรงไหนในเมื่อประชาชนเองเขาก็เป็นคนที่เสียภาษี เวลาจะไปใช้หนี้ เขาไม่ได้ไปใช้หนี้เขาไม่ได้ไปเก็บแต่กับมืออย่างเดียว นะคะอย่าไปคิดว่าตัวเองรายได้ดีเสียภาษีเยอะพูดอะไรก็ได้ด้อยค่าคนอื่นด้อยค่าคนที่เขาเนี่ยรายได้ไม่ถึงที่ต้องเสียภาษี แต่ภาษีมูลค่าเพิ่มมันเสียทุกคนค่ะขอทานยังเสียภาษีเลยมึง นะคะขอทานถือกะลาขอทานอยู่เนี่ย ถ้าเข้าไปซื้อข้าวสักถุงหนึ่งเขาก็ต้องเสียภาษีแล้วมึงอย่ามาพูดมาก นะคะไอ้ประเภทที่บอกว่ามาเรียกร้องนู่นนี่มึงเสียภาษีปีละเท่าไหร่ ก็ต้องถามเหมือนกันว่ากูรายได้กูเท่าไหร่ล่ะมึงจะเอาอะไรล่ะ ที่ต้องที่มึงต้องเสียภาษีเพราะมึงมีรายได้เยอะไงมึงหาเงินได้เยอะมึงก็ต้องเสียภาษีเยอะก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาปะ ถ้านักวิชาการพวกนี้นะคะรวมทั้งไม่ว่าจะเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยสื่อ วันนี้สื่อเอาด้วยถ้าไม่อย่างนั้นไอ้สุทธิชัยเนี่ยมันไม่เอาเรื่องนี้ขึ้นมาละค่ะ แล้วก็บอกว่านี่เขาเอาจริงเอาจริงเอาจังกับพวกคอร์รัปชัน นะเอาจริงเอาจังกับพวกที่มาปล้นประเทศเอาจริงเอาจังกับพวก ทหารนะคะที่ทุจริตคอร์รัปชันน่ะมึงมึงไปทำเลย แต่นี่ยังไม่ทำอะไรเลยยังไม่ถึงเดือนเลย และดิจิทัลวอลเล็ตก็ยังไม่ได้ออกมาใช้ ยังอยู่ในขั้นตอนที่ จะต้องนู่นนั่นนู่นกุมภาพันธ์นู่น มึงจะกลัวอะไรกันนักหนากับรัฐบาลที่ นะคะเขาเข้ามาโดย พูดง่ายๆว่าเขาเข้ามาเพื่อที่จะมาฟื้นฟูมานู่นมานี่มานั่น ประชาชนเขาอยากได้มึงไม่อยากได้ก็เรื่องของมึงแต่ละคนเงินเดือนเป็นแสนค่าตอบแทนตั้งเท่าไหร่ มันก็ไม่สนใจนะฮะไอ้ดิจิทัลหมื่นบาทเนี่ย แต่ประชาชนที่เขาไม่ได้เข้าถึงหรือไม่มีโอกาสที่จะเข้าถึงแหล่งเงิน นะคะถ้าจะไปกู้ยืมกับธนาคารก็ไม่มีสินทรัพย์ใดที่จะไปค้ำประกันเงินกู้ตัวเอง คนตัวเล็กตัวน้อยอย่างนี้ถ้ารัฐบาลไม่สนใจเขาตายนะคะ ดิฉันไม่ได้หมายความว่าพอมีดิจิทัลวอลเล็ตแล้วเนี่ยเออทุกคนมันจะรวยมันไม่ใช่ละค่ะ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันลำบากกันมามากเขาไม่ได้เข้าถึงแหล่งทุนเลย แค่จะขายส้มตำเดี๋ยวนี้คุณรู้ไหมว่ามันลงทุนตั้งเท่าไหร่ ตรงนี้จะเป็นโอกาสทำให้เขาเนี่ยไปต่อยอดทำมาหากินแล้วไปคัดค้านทำไม คือจะคัดค้านแม้กระทั่งผลประโยชน์ของพวกกูเหรอ เวลาอะไรที่เป็นผลประโยชน์ของพวกมึงเนี่ยนะคะทำไมไม่รู้จักคัดค้านกันมั่ง ดังนั้นเนี่ยฉันบอกว่าเรื่องของไม่ว่าจะเป็นดิจิตัลหรือ ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย ถ้าให้เพื่อไทยทำสำเร็จหมดค่ะ นะคะคนที่แค้นมึงก็แค้นไปเต้นกันเข้าไป ถ้าลองดูกันค่ะ ไอ้พวกที่ด่าด่าหรืออะไรเนี่ยนะคะความหวังดีของประเทศมึงมีไหมมึงเกลียดรัฐบาลเกลียดทักษิณเกลียดคนเสื้อแดงก็จริง แต่มึงก็ไม่ควรเกลียดที่เขาจะทำสิ่งที่เขาจะทำเพราะว่ามันก็จะทำให้ประเทศชาติเนี่ยเจริญประชาชนมีหนทางที่จะไปประกอบอาชีพหรืออะไร นะคะ แล้วจะเป็นจะตายกันทำไมก็ตอนแรกบอกจะรอสิบเดือนนี่รัฐบาลเข้ามายังไม่ถึงไม่ถึงเดือนเลยไอ้นู่นก็จะเอาไอ้นี่ก็จะเอาคนนู้นก็จะมาบีบคนนี้ก็จะมาบีบ นะพรรคฝ่ายค้านก็ไม่รู้เป็นอะไร วันวันหนึ่งคิดแต่โปรเจกต์คิดแต่อะไรต่ออะไรที่จะมาบี้ให้รัฐบาลทำ เรียนบอกว่าฝ่ายบริหารเขามีหน้าที่บริหาร คุณไม่รู้แม้กระทั่งบทบาทหน้าที่ของตัวเอง นะก็ไปเป็นตัวถ่วงนะหรือจะไปขัดแข้งขัดขารัฐบาลก็เพื่อ นะคะและไอ้คนที่เลือกเนี่ยโอเคทำมาเถอะค่ะ เพราะว่าเขาก็ พูดง่ายว่าเขารออยู่แล้ว แต่คนที่มันมาวิพากษ์วิจารณ์คือคนที่ไม่ได้เลือกเพื่อไทย ก็ถ้ามึงไม่ได้เลือกนะคะมึงก็รอดู และถ้าอยากจะได้แบบคนของตัวเองมาทำเนี่ยก็รออีกสี่ปี นะคะแล้วก็บอกว่าในสี่ปีนี้เนี่ยก็ต้องทำตัวดีๆ แต่มัวแต่ไปสันดานนู่นสันดานนี่นะนะมันก็จะไม่มีใครเอาในที่สุด นะคะรอได้ไหมอีกสี่ปี นะที่ฉันถึงถึงได้บอกว่าไอ้พวกที่ประเภทที่แบบว่าเดี๋ยวก็ดูจะมีม็อบไม่มีใครออกมาละค่ะ ก็จะมีแต่กลุ่มเด็กนักเรียนหรือกลุ่มนักศึกษาหรืออะไรซึ่งเป็นปกติอยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นนักกิจกรรม แต่คุณจะหวังให้คนออกมามืดมืดฟ้ามัวดินนะเหมือนกรณีของการชุมนุมเสื้อแดง เราได้พูดผิดพูดถูกนะเพราะว่าเจ็บเจ็บปากเจ็บลิ้น กัดลิ้นตัวเอง นะ ไม่เหมือนเสื้อแดงแล้วก็จะไม่เหมือนกปปสไม่เหมือนพันธมิตรแน่นอน ไม่มีละค่ะ หนึ่งก็คือเราได้บทเรียนจากตรงนั้นมาเยอะ ตัวดิฉันเองนะวันนี้นะคะดิฉันบอกเลยว่าความเครียดแค้นชิงชังหรือเกลียดอะไรเนี่ยมันเริ่มค่อยๆหายไป เพราะว่าในที่สุดนะคะดิฉันบอกว่ามึงไม่ต้องดีใจ นะคะสลิมเอ้ยมึงไม่ต้องดีใจมึงก็ชิบหายเหมือนกันค่ะ ไม่ได้มีใครอยู่สุขสบายเลย เพราะฉะนั้นวันนี้พอเรามีรัฐบาล นะคะแล้วก็การที่มีการสลายขั้วมันหมายรวมถึงการสลายสีเสื้อ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าสลายสีเสื้อก็คือมึงเลิกเป็นเสื้อแดงมึงเลิกเป็นเสื้อเหลืองไม่ใช่ แต่คือไม่ได้เอาสีเสื้อเนี่ยมาเป็นประเด็นในการที่จะมาต่อสู้หรือว่าจะเกลียดกัน นะคะคนเป็นเสื้อเหลือง หรือคนจะเป็นกปปสพันธมิตรก็แล้วแต่ คุณก็เป็นของคุณไป แต่ไม่ต้องมาตีกันแค่นั้นเองไม่ต้องมาด่าทอกันเท่านั้นเองต่างคนต่างอยู่มันก็จบ นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นที่ฉันบอกว่ามันไม่เหมือนเสื้อเสื้อเหลืองยึดทำเนียบและไม่เหมือนกปปสยึดสถานที่ราชการละค่ะ นะคะ มันไม่มีทางเหมือนกันคุณอย่าไปหวังเลยค่ะเพราะวันนี้ประชาชนเขารออยู่อย่างเดียวว่า รัฐบาลนี้มาแล้ว ถึงแม้จะเกลียดขนาดไหนก็รู้ทำได้และนักวิชาการนักวิชาเกินอาจารย์อาจารย์ทั้งหลายรวมทั้งสื่อแสสารแหน่ทั้งหลายเนี่ยบอกเลยค่ะว่ามันไม่ได้คิดละค่ะ ว่าเพื่อไทยทำไม่ได้ มันกลัวทำได้ค่ะ มันต้องรู้สิคะว่าระดับอย่างนี้เนี่ย ขนาดเป็นอ่าให้เป็นนโยบายทำไมแต่คือเขากลัวไง กลัวว่าจะทำให้ประเทศชาติเสียหายเหมือนจำนำข้าว ก็จำนำข้าวก็ถูกรัฐประหารกลางเทอมอ่ะ แล้วมันจะไปทำได้ยังไงก็พอถูกยึดอำนาจเสร็จมันก็ทำต่อไม่ได้ ธนาคารก็จ่ายเงินชาวนาแทนที่ชาวนาเนี่ยนะจะเห็นอกเห็นใจรัฐบาลเปล่ากระดารัฐบาล เพราะมีคนไปเป่าหูเขาว่า อ่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยไม่จ่ายเงินให้ชาวนาทั้งๆที่จริงๆแล้วไม่ใช่ <laughs> นะคะอืม